บอกสวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับผม มาพี่น้องกินข้าวกันครับ
หนุ่มบ่ไหมคะ
แม่น
ไอ้ต้มจืดเหลือว่าน ผัดลูกบวบ
กินนมมันให้
ใส่กรอก
เว้ย
ฮะ กินนมบ่ กินนมยังวะ
โอ้โห
แสดงว่าเพิ่นหิว
โอ้โห อยู่ว่าพอมึงเว้าเนี่ยแหละ
เพิ่นหิว เพิ่นได้กิน
โอ้โห
บัดนี้ บัดนี้ได้กินข้าวบ่ได้เด้บัดนี้
นี่แล้วกินไปที่เหลือ กินขนมเลยอะ
บ่มีแจ่วมันก็เป็นตากินได้เขา
หืม วุ้นน่ะบ่
คนละสามอัน
เบิดอ่ะ
คนเดียว
เบิดตัว แซ่บบ่ล่ะ
บ่แม่นเอาไปกินหลังอาหารบ่ ของหวานเนาะ
เอาไหม
หมดแล้ว
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
ของหวานเฮากินก่อนอาหารว่ะ
ไปเบิด
แม่แฮงกินฮอดกับข้าวหวาน <laughs> บ่เห็นเป็นหยัง
กินของหวานกับข้าวว่าซั่น บ่มักหอยทอดค่ะ
จืนเฮ็ดไว้อยู่ ก็ของบ่มักเนาะ
เป็นหยังอะ บ่แซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บก็บ่มักอยู่แล้ว
บ่ได้กินเลย บ่ไม่กินเลย
คือบ่ไปกิน
ผู้จังเราบ่กิน โดยอยู่ในตู้ไปเฮ็ดเอาแล้ว
อีนู่นนี่มันก็บ่กิน ในตู้เย็นนั่นนี่ อีซูมันเฮ็ดไว้
บ่กินคือ
ป้าคือบ่เฮ็ดแนวหมู่กินซั่น
ไปซื้อมา ซื้อมาหยัง
เอ้า ก็อยาก
ก็ซื้อเป็นกล่องมากินติ แล้วก็ซื้อแนวหมู่กินมาเฮ็ด
ตั้งแต่มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ กูอยาก กูอยาก
มีหมู่บ่
ไปหาบ่มี วันนี้ก็มามื้ออื่น ก็ไปซื้อมื้อวานนี่ก็กูอยาก เอามึงกินมันเบิดนู่นนี่ว่ากูบ่กินได้มันว่ะ
ไม่เคยกินมาเลยอะ
ก็มีแต่บักซีดอีน้องเบลกับมัน นู่นนี่มันก็บ่กินได้หอยทอด
แกลมบ่ากินบ่
ซื้อเป็นกล่องมากินโลด ถ้ากินกันมา
แกลมบ่ากินบ่ เจ้าก็กินเขาอยู่บ่ นี่บ่
ทอดบ่ มันทอดบ่ทันกินกระปุ้นอีกก่อนมาเลย
เออ ทันบ่ซั่น
มันตำข้าวปุ้นมาเลยบ่
เกินไป
กินกระปุ้นก็เบล กินเป็นตำปุ้น แล้วถึงเจ้าบ้านสิทอดเนาะ
พอย้อนมากินข้าวข้างในเนาะ
บ่ได้กิน
ก็กินแต่เที่ยง
แลงบ่กินข้าวเลยค่ะ
แล้วบ่กินข้าวแลง
บ่อยาก
อิ่มมาจักแล้ว อาจจะกินช่วงบ่ายหรือเปล่า
บางหันบังคลามคนละครึ่ง บุญสามอัน คนละสามอัน
เออ ในบังคลามอยู่หั่น
ก็นั่นนี่กูวิ่งกับพ่อมึงคนละสาม คนละครึ่ง
ขนาดมันอยู่กับบังคลามแหละ
บังคลามมันอยู่กับอันนี้ หิวมานำกันกับเนื้อนี่ มันบ่มีแจ่ว เอากับนี่จัง นี่จังเอาให้กับมือเลยนี่ อยู่โต๊ะ
เบิ่ง โต๊ะคิดเงิน เสียงกันสิโทรให้
นี่ มานี่เอาให้กับมือเลย
มีห้องแข็ง
แม่เฮาโทรไปถามเลยแม่เฮา อีหลีอะ
ห้องแข็ง
มันบอกมันเอาให้หนู ให้เราเปิดกล่องมึงเลยมันเอาให้หนูอีหลีบ่
ห้องแข็ง ห้องแข็ง จำได้ละ
ตอนแรกมันบอกจังซี่เด้ มันวางไหนแม่เฮาจำบ่ บอกมันแหน่ มันจำบ่ได้แล้ว
เลือกใส่มือให้ดี
ได้ยินบ่
หยิบใส่มือให้อยู่กับขนมเกียบมันบ่ะ
อ่ะ ได้ยินไป นี่มีกล้องวงจรปิดแล้วไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง มองเทียงกัน
ฝนสิบ่ตกบ่ดอก
ตกน้ำตัว
เดี๋ยวของขึ้นไปกูโทรหา
โอ้ย อย่าไปคืน
แต่ถอยเข้าไปในโฮมที่หลังคาเฮากับมีมา
ตำ
มันตำก็ขึ้นมาอื่นแล้ว
เข้าไว้หรือ
ได้นั่นน่ะ โอ้ย
ค่อยไหนอ่ะ
มันยังบ่รู้เลยมันไปเอาแจ่ว
กระด้างม่วน
ไม่เข้า กินบักพริกเผ็ดแล้วมาสดแห้งหอนแล้วก็
กระด้าง
มันแซ่บๆ
บักพริก
นะ สู้เฮ็ดไปเฮ็ดจริงบ่ได้เอาเลย
เอา
นอนทับคือเก่า ผิดเลย
โอ้ย
แม่บอกไปต่อแม่เนาะ
เอา ผิดมันผิดเลย มันให้ตัว มันให้ตัวเลยบอกนี่ ฮะ
ตัวบ่ได้ต่อแล้วมันเฮ็ดบ่ได้เนาะ ก็บ่ได้เฮ็ด
เอามาเดี๋ยวเย็นให้
พ่อแกทำไม่เสร็จ
คุณนางนี่เห็นแก้วของน้องจะอยู่บ่ คุณมาเถียงกันใกล้ดีอยู่นี่ อยู่ทางน้ำแข็งนั่นใส่ตู้เย็นไว้เพิ่นแน่
พ่อ
อยู่ใส่สันหาเบิ่ง
ดื่มไปสิ
มันบอกว่าให้เปิดกล้องวงจรมันว่า
จะมองนั่งเจ้ากินข้าวว่า
มันมาใส่ร้ายหนูว่า มัน
แสดงว่าน้องมีน้องมานี่เดียว
เนาะ จังอยู่ในรถ
มารถแม่นเหรอ
อันนี้ผู้มีใครขี่
มันคือบ่มีเลยล่ะ บ่มีดอก ซ่างมัน ฮะ พี่ชัย
น้ำแพ็คอยู่ข้างนอกหน้าบ้านนี่จ้ะ
น่ะ
ยังมาเนี่ย เอาให้กับมือ แล้วก็เพียบ เนี่ยพยานเสียบเลย กล้องวงจรปิดก็มี นายไม่พยานเห็นไหมนะ มันใส่ร้ายว่ามันให้กับมือหนูเลย น่ะ มันหนามันไหมคะ
มันหนาเราไปได้นี่ ผู้ใดก็เข้าข้างไปดิ
แต่มีพยานเห็นความผิดหนูเลยนะ
น่ะ
งานเขาบอกว่าเอาเรื่องของเรา
ใส่ตู้เย็นมาเนี่ย
อีเขาบอกว่า
มันยังบ่ทันจบได้ มันยังสู้อยู่ มันบ่ยอมได้ มันยังกินข้าวสู้ต่อไปอยู่
เพราะว่าตอนเอาใจมันได้เหรอเหี้ย
มึงฟังที่น่ะ มันยังสู้ มันยังบุกอยู่นะ ไอ้นี่ก็กินตั้งแต่ตอน
ซิมมั่งแม่ ซิมมั่งแม่
ซิมแล้ว
รัดบวบแม่
แซ่บไหม แซ่บ แซ่บ ไปราดข้าว
ก็ยังว่ากูกินข้าวกับอัน โอ้ กินขนมกับพ่อมันปันกัน แซ่บบักมะระหมูมันบ่แซ่บ <laughs> กินหลายมันบ่อยากหมู <laughs> แซ่บแต่มัน
หมูก็แซ่บ
แซ่บอยู่แต่ว่ามันแซ่บมะระ เฮากินแต่หมูเว้ย
ขมนิด
ก็ย่างน้อยกับปิ้งน้อยก็
เปลี่ยนบ่
แซ่บกว่าใส่
กินกบบ่
ไก่เนาะดีว่า
กินกบบ่ล่ะ
ตอนแรกมันคิดว่าจะบ่หอมเลย
กินกบบ่
แซ่บอีกแบบ
อ่อมกบ
บ่ ข้อยบ่กิน
<laughs> อ่อมปลาดุก
กินอยู่
มีไก่กับหมู
ถ้ามันอันกบที่ตูนมัน
ปลาปึงบ่
ดีนะ
เนื้อก็เนื้อก็
ปลาปึงบ่ ปลาปึง ปลานั่นก็มีเลย เอิ้นปลาย่อน จานอร่อยกันเลย
บักใหญ่เลย
ก็ย้อนเลี้ยงมันบ่
เจ้าเนี่ย
ก็ย้อนเลี้ยงอัน
บ่ทำเถอะ
นี้บ้าน เออ
แบบนั้น
จานอร่อยเลย
บ้านเฮาเลี้ยงอันนี้ลูกอัน
ปลาย่อน
ย้อนเดียวกันไหมเนี่ย แม่นปลาปึงเหรอ ปลาอะไรตัวสี
ปลานั่นเด้
กระถางอะ
กุ้งมันเช้ามีหัวกุ้งเลยว่าจะมาปนอยู่เลย
กุ้งฝอย
กินอยู่บ่
กล่องละ 20
เอาอีหยังสิถือตายแท้
อ๋อ
โอ้ย กล่องหนึ่งอยู่ซ้ำนี่
กล่องไหน
โอ้ กล่องน้อย
กล่องน้อยๆ นึง เป็นอยู่เรื่องเดียว
หวาน
อันที่สามอยู่ 50 มาละ
เนาะ
เอามาปนกันพอดี
อุ้ย จริงเป็นตาสั่งอยาก
เสียได้บ่มีหมู่
ได้บางเลยไปโรงเรียนวัน
หมู่หยอก
เนี่ย
ไปโรงเรียนมื้อเช้า
หายหรือไปนั่นวะ
บ่
แม่ว่าหอย หายน้อยหนึ่งอยู่ แม่นบ่ เรื่องการบ้านมันเสีย ไปเพิ่นไปเอาการบ้านให้น้อง บ่ให้การบ้านน้องเสียอะ
แม่น บ้านนี้มันก็ย่านครูด่ามัน
บีมบ่
มันนี่ว่าซื่อๆ เลยไม่ให้ โทรบอกคุณครู
เออ ก็เลยบอกแม่นโทรบอกครูให้
ครูบอกว่า โอ๊ย คุณแม่ นี่หล่นอยู่สนามเด็กเล่น เดี๋ยวไปเฮ็ดเหีย มัน เอ้ย มันสอดใส่ที่นอนน้อง มันบ่ใส่กระเป๋ามันไว้ไง มันเลยเหีย มันไปเลยแล้วมันเหีย ครูเลยเก็บไว้ให้
ไข่เตือนบ่เปียก
บ่ได้ไปเรียน ย่างเมือ
ไม่อยากหัวเออแต่ที่บ้านมันบ่ได้ว่าเลิกแล้วกลับเด้ มันไปเอาของเอาหน่วยมันเล่นก่อนค่อยมาเด้อ
หวัดดีวันแม่เพิ่นอันนี้
เหียอยู่สนามว่ะ
ขอบคุณที่แม่สอนหนูเพิ่นว่า ยามหนูจะหายหนูก็วือเพิ่นว่า
ก็
อีเตี้ย หรือเพิ่นว่าอีหยังดอกเนี่ย อีน้องเบลนาน กูโอ้ย มันก็รู้จักเว้าอยู่เนาะเตี้ย โตก็ว่า กูขอโทษด้วยจ้า อีหยังเพิ่นก็เว้าไป เพิ่นก็ยังฮู้จักเว้าแม่เพิ่น